เอามาดิ
กระเป๋า โจรช่วยจับโจรหน่อยค่ะช่วยด้วยช่วยจับโจรหน่อยค่ะ ช่วยด้วยค่ะช่วยจับโจรหน่อยค่ะ
คุณลูกค้าคะอาหารของคุณได้แล้วค่ะ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยมีโจรเข้ามากระเป๋าค่ะ
หยุดนะ นี่ แกทำอะไรของแกเนี่ย ฉันจะโทร complain แก แกได้ตกงานแน่ไอ้บ้านนอก
ช่วยด้วยมีโจรเข้ามากระเป๋าค่ะ โอ๊ยก็ว่าทำไมมันโล่งๆใส่กางเกงในผิดเนี่ย
ฮัลโหล ฉันโทรมา complain พนักงานที่เพิ่งมาส่งอาหารให้ฉันเมื่อกี้ ฉันยืนรอตากแดด รออาหารมาเป็นครึ่งชั่วโมง พอมันมาถึงเนี่ย มันก็โยนอาหารของฉันลงไปที่พื้น แล้วมันก็วิ่งหนีไป นี่ ไม่รู้แหละ ยังไงวันนี้ฉันก็ไม่ยอม ยังไงคุณก็ต้องไล่มันออก
หยุดนะเว้ยหยุดบอกให้หยุดไงหยุดไอ้โจรชั่ว หยุดหยุดหยุดนะ หยุด
นี่มึงทำอะไรของมึงเนี่ยหยุดนะเว้ยหยุด
เฮ้ยเฮ้ย นี่ พวกมึงมายุ่งอะไรด้วยเนี่ย
พี่คะ ขอบคุณมากเลยนะคะที่ช่วยมาขวางไอ้โจรบ้าเนี่ย
ไม่เป็นไรครับ
คุณคะนี่ค่ะกระเป๋าของคุณ
ฉันต้องขอบคุณคุณมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
แป๊บนึงนะคะ นี่ค่ะเงิน 1,000 บาทถือว่าเป็นค่าตอบแทนที่คุณช่วยแย่งกระเป๋ากลับคืนมาให้ฉันนะคะนี่ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะฉันตั้งใจจะช่วยคุณอยู่แล้ว เงินเนี้ยคุณเอาเก็บไว้เถอะค่ะ ใช่สิพอดีว่าฉันต้องไปส่งอาหารต่อค่ะงั้นฉันขอตัวไปก่อนนะคะ
ผู้ชายคนนี้
พี่โซ่
จิ๊บ นี่จิ๊บกลับมาได้สักทีนะ นี่จิ๊บไปทำอะไรให้ลูกค้าเนี่ย ลูกค้าไม่พอใจ complain ถึงกับบริษัทงดให้เราส่งอาหารแล้วเนี่ย พี่ไม่น่าให้จิ๊บไปส่งอาหารแทนพี่เลยโธ่ ออกไปหางานทำแป๊บเดียวหาเรื่องให้จนได้
พี่โซ่ น่าจะเป็นเมื่อกี้แน่เลยอะเมื่อกี้ฉันไปช่วยเขาจับโจรแล้วก็ ทำอาหารของลูกค้าหล่น ใช่น่าจะเป็นตอนนั้นแน่เลยอะ
อะไรนะจิ๊บ นี่จิ๊บถึงเราจะมีเรื่องสำคัญอะไรก็ตามแต่เราขับรถส่งอาหารนะเราก็ต้องส่งอาหารให้ถึงมือลูกค้าก่อนสิ ดูสิทีนี้ทำไงล่ะ งานหลักที่เราทำอยู่ก็ถูกบริษัทไล่ออกเพราะมัวแต่เป็นดูแลพ่อที่ป่วยอยู่เนี่ย พอมาขับส่งอาหาร ก็ถูกจิ๊บทำให้ทำตกงานอะ ตอนนี้งานใหม่ก็หาไม่ได้ ทำไงดีอะทีนี้ แล้วเราจะไปหาเงินค่ารักษาพยาบาลของพ่อได้ที่ไหนอีก โธ่ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ทำไม ฟ้าถึงจะกลั่นแกล้งเราแบบนี้ด้วยอะ
นี่นายโซ่
เจ้านาย เจ้านายมาได้ยังไงครับ
คุณ
คุณคะ คุณทำรูปนี้ตกไว้ ฉันก็เลยรีบเอามาคืนให้คุณ นี่ค่ะ นายโซ่ ที่นายไปทำงานสายทุกวัน ก็มัวแต่ไปดูแลพ่อของนายนี่เอง ฉันต้องขอโทษนายด้วยนะ ที่ฉันไล่นายออกโดยไม่ถามเหตุผล
ที่แท้ คุณเป็นเจ้านายของสามีฉันเหรอคะ คุณคะ ฉันขอร้องแล้วนะคะคุณให้โอกาสสามีฉันได้กลับไปทำงานเถอะนะคะ ทุกวันนี้ที่เขาไปทำงานสายเนี่ยมันเป็นเพราะว่าเขาต้องไปส่งข้าวส่งน้ำให้พ่อที่โรงพยาบาลทุกวันจริงๆนะคะ
คุณคะ คุณใจเย็นก่อนนะ นายโซ่ เริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไป นายกลับไปทำงานที่บริษัทเหมือนเดิมนะ
จริงเหรอครับเจ้านาย
จริงสิ เงินนี้ นายเอาไปช่วยเหลือพ่อนายก่อนนะ นายรีบเอาเงินนี้ไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลของพ่อนายสิ
คุณคะ พวกเรารับเงินก้อนนี้ไว้ไม่ได้หรอกนะคะ แค่คุณให้โอกาสสามีฉัน ได้กลับไปทำงาน แค่นี้มันก็มากพอแล้วนะคะ ฉันรับเงินก้อนนี้ไว้ไม่ได้หรอกค่ะ
คุณคะ พ่อของพวกคุณรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ไม่ใช่หรอคะ เงินนี้ฉันช่วยเหลือในฐานะที่เป็นเจ้านายของโซ่ ถ้าพวกคุณสองคนไม่รับเงินนี้ไว้ ถือว่าพวกคุณไม่ให้เกียรติฉันนะ นี่ค่ะ
แต่ว่า
เงิน100,000 บาท ถ้าเทียบกับเงินในกระเป๋าที่โจรขโมยไป มันก็แค่1/10เองนะ แต่ยังดีที่คุณช่วยแย่งกระเป๋ากลับคืนมาได้ เพราะฉะนั้นเงินนี้กับการที่นายโซ่ได้กลับไปทำงาน เป็นผลความดีที่คุณได้สร้างไว้นะคะ เงินนี้คุณสมควรได้รับมันค่ะ
คุณ
คุณคะ คุณรีบเอาเงินนี้ไปจ่ายค่ารักษาพยาบาลของพ่อคุณนะคะ นายโซ่ พรุ่งนี้นายก็กลับไปทำงานเหมือนเดิมนะ ฉันอนุญาตให้นายมาทำงานสายได้จนกว่าพ่อของนายจะหายดี
จริงเหรอครับ ขอบคุณมากนะครับ เจ้านาย
พี่โซ
ที่แท้คนที่คุณช่วยเหลือ คือเจ้านายผมนี่เอง จิ๊บ เพราะความดีของจิ๊บแท้ๆเลย ที่ทำให้ชีวิตของเราพลิกกลับมา มีงานทำมีเงินไปจ่ายค่ารักษาพ่อ พี่ขอบใจมากเลยนะจิ๊บ